สุรดิษฐ์ ยงเจริญชัยก็คว้าแชมป์กอล์ฟสิงห์ลากูน่าภูเก็ตโอเพ่นครับ ออลไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์ร่วมกับเอเชียเดเวล็อปเมนต์ทัวร์จัดแข่งขันในรายการสิงห์ลากูน่าภูเก็ตโอเพ่น ชิงเงินรางวัลรวม 4 ล้านบาท ซึ่งลดการแข่งขันเหลือ 3 วันจำนวน 54 หลุมนะครับเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย โปรอาร์ตสุรดิษฐ์ ยงเจริญชัยทำเพิ่มรอบสุดท้าย 5 อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์ที่สกอร์รวม 17 อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์ในทัวร์เป็นรายการที่ 2 รับเงินรางวัล 600,000 บาทครับ โดยรายการแรกที่เคยได้แชมป์ก็คือรายการสิงห์หัวหินโอเพ่นเมื่อปี 2017 ขณะที่ทันพิสิทธิ์ออมสินและนิรันดร์แซ่อึ้งซึ่งรอบสุดท้ายทำเพิ่มคนละ 2 อันเดอร์พาร์ จบที่ 2 ร่วมกับ ซิดิเคอร์รามันจากบังกลาเทศ สกอร์รวมเท่ากัน 8 อันเดอร์พาร์ ขณะที่ภูมิกิจพิชยะสวภาค ซึ่งเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นเพียงคนเดียวที่ผ่านเข้ารอบมาได้ รับรางวัลสุภพรมาพึ่งพงศ์ซึ่งมอบให้กับนักกอล์ฟสมัครเล่น ผลงานดีสุดในแต่ละรายการ รายการต่อไปของ All Thailand Golf Tour ก็คือสิงห์ All Thailand Championship วันที่ 26-29 มิถุนายน ที่สนามสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ จังหวัดนครปฐมครับ